พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประจำวันที่ 8 เมษายน จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ กลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 8 เมษายนค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ลงประกาศนะคะ เกี่ยวกับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 8 เมษายน จนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 9 เมษายนค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยา เมื่อเวลา 4 นาฬิกา ความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ฝุ่นละอองในระยะนี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล มีกำลังแรง ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังคงน้อย ส่วนภาคเหนือตอนบน อากาศลอยตัวขึ้นได้ไม่ดีในตอนเช้า เกิดการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมาก ส่วนมากทางตอนบนของภาคค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 19-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-41 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-42 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย อากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 8 เมษายน จนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 9 เมษายนค่ะ ออกประกาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อเวลา 5 นาฬิกาค่ะ ช่วงนี้สบายดีกันไหมคะ มีใครป่วยไข้หรือว่าไม่สบายบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงวันที่ 9 10 และก็ 12 เมษายนนี้นะคะ กรมอุตุแจ้งไว้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง และจะมีพายุฤดูร้อนในวันที่ 12 เมษายนนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ